นับว่าเป็นบุญอย่างยิ่งที่ในยุคปัจจุบันนี้ ประเทศไทยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่ยังมีชีวิตอยู่ ให้เราได้กราบไหว้ขอพรอีกท่านหนึ่ง ท่านก็คือหลวงปู่ศิลาสิริจันโท หรือพระราชวัชรธรรมโสพล แห่งวัดพระธาตุหมื่นหิน จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เมื่อไม่นานมานี้ วันศุกร์ที่ 7 มิถุนายน 2567 ได้มีพิธีฉลองตราตั้งวัดพระธาตุหมื่นหิน ตราตั้งเจ้าอาวาสวัดพระธาตุหมื่นหิน และฉลองสมณศักดิ์พระราชาคณะชั้นราช พระราชวัชรธรรมโสพล หรือหลวงปู่ศิลา สิริจันโท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลอากาศตรีสุพิชัย สุนทรบุระ รองเลขาธิการสำนักพระราชวัง เชิญเครื่องไทยธรรม และผ้าไตรพระราชทาน ถวายแด่พระราชวัชรธรรมโสพล หรือหลวงปู่ศิลา สิริจันโท ในโอกาสพิธีฉลองสมณศักดิ์ ฉลองการตั้งวัดพระธาตุหมื่นหิน และฉลองตราตั้งวัดพระธาตุหมื่นหิน ณ วัดพระธาตุหมื่นหิน ตำบลกุดปลาค้าว อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีนายสนั่นพงษ์อักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพ่อค้าประชาชน เข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก ที่ศาลาพงศิริอนุสรณ์ วัดพระธาตุหมื่นหิน ตำบลกุดปลาค้าว อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ พลอากาศตรีสุพิชัย สุนทรบุระ รองเลขาธิการสำนักพระราชวัง เป็นประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หลังจากนั้นได้เชิญเครื่องไทยธรรม และผ้าไตรพระราชทาน ถวายแด่พระราชวัชรธรรมโสพล ในโอกาสพิธี ฉลองสมณศักดิ์ ฉลองการตั้งวัดพระธาตุหมื่นหิน และฉลองตราตั้งวัดพระธาตุหมื่นหิน โดยมีดร.สุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นผู้อ่านสารสัญญาบัตรพระราชาคณะ โดยมีพระพรหมวชิรโสพล หรือพระอาจารย์ศรีจันทร์ ปุญญรโต ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 ธรรมยุต เป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์ในการพิธีอ่านสารสัญญาบัตรพระราชาคณะชั้นราช ให้พระครูปลัดวชิรโสพลญาณ เป็นพระราชวชิรธรรมโสพล หรือหลวงปู่ศิลาสิริจันโท สถิตณที่พักสงฆ์ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา จังหวัดกาฬสินธุ์ มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูป คือพระครูปลัด1 พระครูสังฆรักษ์1 พระครูสมุหนึ่ง พระครูใบดีกาหนึ่ง ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 เป็นปีที่ 8 ในรัชกาลปัจจุบัน โดยในพิธีมีพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก ต่างเข้าแถวต่อคิวรับอาหารพระราชทานกันอย่างเป็นระเบียบ ในครั้งหนึ่ง เคยเป็นข่าวโด่งดังมากกับหลวงปู่ศิลา ท่านมีญาณหยั่งรู้อุบัติเหตุ ซึ่งกำลังเดินทางจากจังหวัดกาฬสินธุ์ไปงานเจริญพระพุทธมนต์ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ จู่ๆได้มีรถกระบะเสียหลักขับข้ามเลนมาเกือบจะพุ่งชนรถของหลวงปู่ แต่ด้วยเหตุใดก็ไม่ทราบได้ รถกระบะคันดังกล่าวหยุดไว้ก่อน ที่จะถึงหลวงปู่เพียงแค่นิดเดียว ทำให้คนขับรถหักหลบได้ทัน ซึ่งคนขับรถและลูกศิษย์ต่างก็เชื่อกันว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่ศิลา และแน่นอนว่าหลังจากมีการโพสต์คลิปดังกล่าว ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ และมีการแชร์เป็นจำนวนมาก ในคลิปวิดีโอนี้จึงขออนุญาตเปิดประวัติหลวงปู่ศิลาสิริจันโทกันค่ะ ว่าทำไมถึงได้เป็นพระเกจิอาจารย์ที่ดังมากในขณะนี้ หลวงปู่ศิลาสิริจันโท หรือชื่อเดิมศิลานินจันทร์ เกิดวันที่ 14 ตุลาคม 2488 ขึ้น 8 ค่ำเดือน 11 ปีระกา ณ บ้านเบิร์ด อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เป็นบุตรลำดับที่ 4 ของนายแก่น นางน้อย นินจันทร์ ประกอบอาชีพทำนา ในปี 2488 บิดามารดาได้อพยพหนีความแห้งแล้งทุรกันดาร มาอยู่ที่บ้านซ่อง อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ต่อมาในปี 2494 ได้ย้ายภูมิลำเนา มาอยู่ที่บ้านเกิดมารดา คือบ้านธาตุประทับ หรือบ้านยางกระธาตุ อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด พ.ศ. 2500 ท่านอายุ 12 ปี บรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดธาตุประทับ มหานิกาย มีพระอาจารย์พิมพ์เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้ติดตามครูบาอาจารย์ออกร่วมคณะธุดงค์ไปนมัสการพระธาตุพนม ระหว่างเดินธุดงค์มีโอกาสอุปถากพระมหาเถระฝ่ายอรัญญวาสี รูปสำคัญในสายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต คือพระครูศิลขันธ์สังวร หรือพระอาจารย์อ่อนศรีสุเมโท ที่จังหวัดมุกดาหาร และได้รับคำสอนพระยาธรรม หรือคำสอนอีสาน จากพระธรรมราชานุวัตร หรือพระอาจารย์แก้ว กันโตภาโส อดีตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร พ.ศ. 2500 อายุ 12 ปี สอบไล่ได้นักธรรมตรี พ.ศ. 2501 อายุ 13 ปี สอบไล่ได้นักธรรมโท พ.ศ. 2503 อายุ 15 ปี สอบไล่ได้นักธรรมเอก พ.ศ. 2506 อายุ 18 ปี สอบไล่ได้นักธรรมชั้นเปรียญ 3 ประโยค พ.ศ. 2507 อายุ 19 ปี สอบไล่ได้นักธรรมเปรียญธรรม 4 ประโยค พ.ศ. 2509 อายุย่างเข้า 21 ปี อุปสมบท ณ พัทธสีมา วัดบูรพาภิราม มหานิกาย อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีท่านเจ้าคุณพระสิริวุฒิเมธี เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นพระอุปัชฌาย์ พ.ศ. 2510 เป็นครูสอนปริยัติธรรม วัดบูรพาภิราม และเมื่อย่างเข้าสู่อายุ 21 ปี พรรษา 1 สอบไล่ได้เปรียญธรรม 5 ประโยค พ.ศ. 2515 อายุได้ 26 ปี พรรษา 6 สอบไล่ได้เปรียญธรรม 6 ประโยค ในปี พ.ศ. 2516 นี้เอง ท่านเจ้าคุณพระสิริวุฒิเมธี มีปรารภจะให้พระมหาศิลาสิริจันโทในขณะนั้น ไปดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอหนองพอก โดยให้พระมหาศิลาสิริจันโทไปอยู่วัดนิคมคณาราม เพื่อสอนพระปริยัติธรรม เมื่อพระมหาศิลาสิริจันโททราบปรารภของพระมหาเถระผู้ใหญ่ จึงหาทางเลี่ยงปลีกวิเวกไปอยู่จำพรรษาที่วัดหนองดู่ บ้านหนองดู่ อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ไปเป็นครูสอนปริยัติธรรมที่วัดหนองดู่นี้เอง ใกล้กับวัดสันติวิหาร อันมีพระอาจารย์สมานธรรมรักขิตโตเป็นเจ้าอาวาส ความวิริยะอุตสาหะของพระมหาศิลาสิริจันโท ตั้งแต่ช่วงสามเณรถึงพ.ศ. 2516 นี้ ตามธรรมเนียมการศึกษา นอกจากจะเรียนปริยัติธรรมแล้ว ยังมุ่งศึกษาตามขนบธรรมเนียมประเพณีนิยม แบบพระสงฆ์สามเณรในภาคอีสาน คืออักษรธรรม อักษรขอม อักษรไทยน้อย อักษรโบราณ เพื่อศึกษามูลกัจจายให้แตกฉาน ความรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม สรรพวิชาอาคม ยารักษาโรค และโหราศาสตร์ ล้วนถูกบันทึกไว้ในใบลานทั้งสิ้น หลวงปู่ศิลาสิริจันโทมีความแตกฉาน มูลกัจจาย ประกอบกับสรรพวิชาจนเป็นที่กล่าวขานถึงในยุคนั้น เหตุการณ์ที่วัดสันติวิหารทำให้หลวงปู่ศิลาสิริจันโทเป็นที่นับถือในเรื่องการบำรุงขวัญกำลังใจแก่ศิษยานุศิษย์คือ เรื่องตะกรุดคอหมา ตะกรุดปลากระป๋อง เนื่องด้วยในยุคนั้นระบบความคิดของสิทธิคอมมูนระบาดหนัก เครื่องรางของขลังจึงเป็นสิ่งสำคัญ ประกอบกำลังใจให้แก่ผู้คนในยามหวาดผวา สิ่งสำคัญยิ่งที่เกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2515 ที่ควรจะกล่าวถึง แสดงถึงความกตัญญูต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทได้รวบรวมสรรพวิชาที่ร่ำเรียนมาทั้งปวง เขียนบรรจุลงบนผืนผ้าจำนวน 5 ผืน และได้คัดเลือกผืนที่งามที่สุดจำนวน 2 ผืน ขึ้นทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ตามเอกสารทูลเกล้าผ่านกรมสื่อสารทหารอากาศดอนเมือง ลงวันที่ 1 สิงหาคม พ.ศ. 2515 โดยพลอากาศเอกหม่อมราชวงศ์เสริม สุขสวัสดิ์ เจ้ากรมสื่อสารทหารอากาศ เป็นผู้ลงนามหนังสือ และพลเรือเอกหม่อมราชวงศ์การวรรณดิศ ดิศกุล เป็นผู้นำขึ้นทูลเกล้าถวาย ปัจจุบัน1 ใน 5 ผืนที่เหลือถูกขนานนามว่ามหายัน หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ออกจาริกธุดงค์ในช่วงลัทธิความคิดระบบคอมมูนแพร่หลายในช่วงนั้นแถบริมน้ำโขง ออกจาริกธุดงค์ในเขตนั้น โดยมีพันตำรวจโทไพฑูรย์คงคูณ นิมนต์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท หนีไปหลบอยู่ที่ถ้ำในแถบริมฝั่งโขง แถบอำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย และออกจาริกธุดงค์ต่อถึงเขตอำเภอปากชม จังหวัดเลย เมื่อเหตุการณ์สงบลง หลวงปู่ศิลาได้กลับมาวัดธาตุประทับ อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดอีกครั้ง ในการครั้งนั้น พระหลวงปู่ศิลาได้รับการวิงวอนจากญาติ ให้ลาสิกขา เพื่อออกมาเป็นครูผู้ช่วยสอนที่โรงเรียนธาตุประทับ ด้วยว่ามารดารวมถึงญาติผู้ใหญ่ป่วยหนักเป็นเวลา1 ปี ในประวัติช่วงนี้เอง พ.ศ. 2522 จากผู้อาวุโส ครูศิลาทำใจไม่ได้เมื่อต้องตีไม้เรียวในการสอนนักเรียน ครูศิลาจึงเกิดความสลดสังเวชหวนกลับเข้าอุปสมบทอีกครั้งในปีเดียวกัน หลังจากนั้นญาติผู้ใหญ่ได้เสียชีวิตลง ซึ่งหลวงปู่ศิลาสิริจันโทถือเป็นกำลังหลักของครอบครัวในความขัดสนตามสังคมชนบท ณ พัทธสีมา วัดมาลุคาวนาราม อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด มีพระอุปัชฌาย์เป เป็นพระอุปัชฌาย์ได้ฉายาว่า สุริยจิตโต หลังอุปสมบทช่วงปีพ.ศ. 2522 ถึง 2539 หลวงปู่ศิลาสิริจันโทได้ไปพำนับ วัดโนนเดื่อ บ้านโนนเดื่อ อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด สลับกับวัดธาตุประทับ บ้านธาตุประทับ อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ดเรื่อยมา ในปี 2539 เหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้น คือหลังจากที่มารดาเสียชีวิตไป พี่สาวของหลวงปู่ศิลาเป็นเสาหลักของครอบครัว แทนพ่อแม่ได้ล้มป่วยลงอย่างหนัก ประกอบกับครอบครัวของหลวงปู่ศิลาไม่ได้สมบูรณ์อย่างบุคคลทั่วไป ภาระหน้าที่สำคัญในทางโลกจึงย้อนกลับมาหาท่านอีกครั้ง การลาสิกขาครั้งนี้เป็นเวลา 8 เดือนในการออกมาจัดการภาระต่างๆ เช่นการดูแลผู้ป่วย การหาเลี้ยงครอบครัวในยามยาก การเกี่ยวข้าวแล้วเสร็จ จบจนเสร็จงานศพพี่สาวของท่าน หลวงปู่ศิลาสิริจันโทจึงกลับเข้าอุปสมบททันที ในวันที่ 22 ธันวาคม 2539 ณ พัทธสีมา วัดแสงประทีป โดยมีพระครูวิธานสมณกิจ เป็นพระอุปัชฌาย์ พำนัก ณ วัดธาตุประทับ สลับกับการออกจาริกธุดงค์ที่บ้านพานเหมือน อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ในปี 2559 หลวงปู่ศิลาออกจาริกไปบ้านหนองแซง ตำบลแจ้ง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ หลังจากนั้น หลวงปู่ศิลาสิริจันโทได้ไปโปรดโยมอุปถากหรือแม่เข็ม หลวงปู่ได้รับนิมนต์โดยพ่อใหญ่ก้อง ให้จำพรรษาอยู่ณวัดป่าช้าม่วงนา อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ ในปี พ.ศ. 2562 ถึง 2565 ชื่อเสียงของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท เป็นที่นับถือแพร่หลาย จึงได้รับนิมนต์จากพระครูสุชาญ โพธิคุณ วัดโพธิ์ศรีสะอาด ให้สร้างเสนาสนะสงฆ์หรือสวนสงฆ์ภายในที่ธรณีสงฆ์ของวัดโพธิ์ศรีสะอาด ให้เจริญรุ่งเรืองแก่บวรพุทธศาสนา เป็นที่พึ่งพาทางใจของศาสนิกชน ในปัจจุบันหลวงปู่มหาศิลาท่านได้จำพรรษาอยู่ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ และไปมาที่วัดพระธาตุหมื่นหินอยู่บ่อยครั้ง ลำดับสมณศักดิ์ ในปี พ.ศ. 2515 เป็นเปรียญธรรม 6 ประโยค วันที่ 29 เมษายน พ.ศ. 2564 เป็นพระครูปลัดวชิระโสภณญาณ วิมลศรีลาจารย์วิสิทธิ์ ไพศาลศาสนกิจจาธร ฐานานุกรม พระราชาคณะเจ้าคณะรอง ในพระบรมวชิระโสภณ วัดบึงพระลานชัย พระอารามหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด ในวันที่ 30 มิถุนายน 2566 ได้รับพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พัดยศขึ้น เป็นพระราชาคณะชั้นราช ในราชทินานามที่พระราชวชิรธรรมโสภณ โกศลบริหารวรกิจ ยติคณิสสร บวรสังฆาราม คามวาสี พระราชาคณะชั้นราช สถิตณที่พักสงฆ์ ธรรมอุทยาน หลวงปู่ศิลา จังหวัดกาฬสินธุ์ ในพิธีพระราชทาน สถาปนาสมณศักดิ์ พระราชาคณะ เจ้าคณะรอง ชั้นหิรัญบัฏ และพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม พ.ศ. 2566 ทรงเสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานพระราชทาน ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย พระบรมมหาราชวัง กรุงเทพมหานคร รางวัลเกียรติคุณที่ได้รับ พ.ศ. 2564 ได้รับพระราชทานรางวัลพระธาตุนาดูนทองคำ ประเภทบุคคลดีเด่น ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สาขาบำเพ็ญประโยชน์ จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินพระราชทานรางวัลพระธาตุนาดูนทองคำ งานด้านสาธารณูปการและงานด้านสาธารณสงเคราะห์ หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ได้เพียรสร้างสาธารณประโยชน์ตามอัตภาพตลอดมา และสงเคราะห์ผู้ยากไร้โดยไม่เลือกชนชั้นวรรณะอย่างต่อเนื่อง เป็นต้นว่าในปี 2517 สร้างพระมหากัจจายนะองค์ใหญ่ วัดสันติวิหาร 2558 สร้างเสนาสนะในจังหวัดมหาสารคาม 2561 สร้างเสนาสนะในที่ธรณีสงฆ์วัดโพธิ์ศรีสะอาด 2562 สร้างพระอุโบสถวัดโพนโป่งให้แล้วเสร็จที่ตำบลเวียงคุก อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย และบูรณะหลังคาพระอุโบสถวัดป่าศรีโพนทอง ตำบลแวง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด 2563 สร้างสะพานเข้าหอเจ้าเฮือนสามพระองค์ ณ วัดพระธาตุพนม วรมหาวิหาร มอบรถกู้ชีพ รถกู้ภัย มูลนิธิคุณวีโรกุศลสงเคราะห์ เองเต็กตึง จุดสำนักงานใหญ่จังหวัดมหาสารคาม สร้างอาคารแทนดวงจิตพระมหาศิลาสิริจันโท อาคารศูนย์บรรเทาสาธารณภัย กู้ชีพ กู้ภัย มูลนิธิคุณวีโรกุศลสงเคราะห์ เองเต็กตึง ณ จุดสำนักงานใหญ่ จังหวัดมหาสารคาม สร้างห้องผู้ป่วยพิเศษ โรงพยาบาลสุทธาเวช คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม สร้างห้องอภิบาลสงฆ์อาพาธ โรงพยาบาลสุทธาเวช คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม และมอบเงินซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ มอบทุนจัดซื้อเครื่องช่วยหายใจ โรงพยาบาลร้อยเอ็ด สมทบทุนก่อสร้างหอเจ้าเฮือนสามพระองค์ จัดตั้งกองทุนหอเจ้าเฮือนสามพระองค์ และสร้างโรงเรียนผู้สูงอายุ ตำบลมะอึ อำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด สร้างโรงเรียนผู้สูงอายุ บ้านแกแปะ ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ และมอบเงินซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ โรงพยาบาลทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด มอบเครื่องตัดถ่าง ช่วยชีวิตอุบัติเหตุทางถนน แก่ศูนย์กู้ภัย มูลนิธิคุณวีโรกุศลสงเคราะห์ เองเต็กตึง จังหวัดมหาสารคาม และมอบเครื่องตัดถ่างช่วยชีวิตอุบัติเหตุทางถนน แก่สมาคมกู้ภัยสว่างนาวาธาตุพนม จังหวัดนครพนม และมอบเงินสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม วิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มอบเงินก่อตั้งวิทยาลัยศาสนศาสตร์ เฉลิมพระเกียรติกาฬสินธุ์มหาวิทยาลัย มหามงกุฎราชวิทยาลัย สร้างศาลาและสร้างทางขึ้นเขาในเขตธุรกันดาร ผู้ก่อตั้งวัดพระธาตุหมื่นหิน ในความอุปถัมภ์ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท เลขที่ 123 หมู่ที่ 5 บ้านทุ่งกระเดา ตำบลกุดปลาค้าว อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ และเป็นผู้ก่อตั้งที่พักสงฆ์ธรรมอุทยาน หลวงปู่ศิลาสิริจันโท เลขที่ 193 หมู่ที่ 5 บ้านแกแปะ ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นผู้ก่อตั้งกู้ภัยหมื่นหิน ฮงเต็กเสียงตึง องค์กรสาธารณกุศล สงเคราะห์ สังกัดมูลนิธิหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท วัดพระธาตุหมื่นหิน ในความอุปถัมภ์ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท เลขที่ 123 หมู่ที่ 5 บ้านทุ่งกระเดา ตำบลกุดปลาค้าว อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ และอีกหลากหลายโครงการที่หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ได้เมตตาช่วยเหลือและเมตตาสร้างให้เป็นประโยชน์แก่สาธารณชน เพื่อคนทั้งปวงได้ใช้สอยบรรเทาทุกข์ภัยกัน หลวงปู่ศิลาได้ร่ำเรียนวิปัสสนาและเรียนอักษรธรรมลาว และอ่านหนังสือจากใบลานอีสานได้อย่างแตกฉาน และได้ศึกษาคัมภีร์ใบลานสายสมเด็จลุนจากสปป.ลาวหลายฉบับ ศึกษาจนแตกฉานตั้งแต่ปีพ.ศ. 2550 เป็นต้นมา หลวงปู่พระมหาศิลาได้ปลีกวิเวกหลายที่ ไม่ว่าจะเป็นป่าช้าร้างหลายแห่ง จนหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ศรีสะอาด ซึ่งเคารพนับถือท่าน มาจำพรรษาที่วัด โดยหลวงปู่ประสงค์จะปลีกวิเวก ณ สวนสงฆ์บ้านแกแปะ เหล่าศิษยานุศิษย์จึงร่วมกันสร้างกุฏิถวาย หลวงปู่ได้จำพรรษาตลอดมา พระธรรมรัตนดิลก เจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวนาราม ได้มีความเลื่อมใสในองค์หลวงปู่ จึงได้นิมนต์ท่านขึ้นไปร่วมงานพุทธาภิเษก พระกิ่งวัดสุทัศน์ และหลายๆวัดในภาคอีสาน จะกราบอาราธนาหลวงปู่ไปร่วมงานแทบทุกงาน เนื่องจากเหล่าศิษยานุศิษย์ได้ประจักษ์แก่สายตาในเรื่องของพุทธานุคม วัดปฏิบัติ ความเมตตาและความสันโดษ และเรื่องของญาณหยั่งรู้ที่ท่านสามารถล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างน่าอัศจรรย์